ถ้าเราเข้าใจหลักการการทำผมสามารถทำเอแคร์กะเพราได้สิ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือตัวแป้งเสร็จแล้วนะ มันง่ายแค่นี้เองอะเราสามารถ adapt ใช้วัตถุดิบที่เรามีในร้านได้ เรากำลังจะมีหลักสูตรครับที่ชื่อว่า BakeryStartup ครับ ที่ Torpenguin ร่วมกับ Le Note เลยนะครับผมนี่คือครั้งแรกเลยที่โรงเรียนสอนทำอาหารระดับโลกจากฝรั่งเศส จะมาร่วมกับ Torpenguin ในการทำหลักสูตร BakeryStartup ขึ้นมา หลักสูตรนี้จะมีอยู่ สาม วันด้วยกันครับ ซึ่งวันแรกเนี่ยเราจะมาเลคเชอร์ถึงทฤษฎีการทำธุรกิจคาเฟ่เบเกอรี่กันทำฟีดทำยังไง เลือกทำเลทำยังไง ตั้งราคายังไง การตลาด branding ทำแบบไหน เราจะพูด หนึ่ง วันเต็มๆ วันที่ สอง เราจะลงมือเวิร์กช็อปกันอย่างนี้แหละครับที่โรงเรียนสอนทำอาหารเลโนตเลยนะ และวันที่ สาม ครับ เราจะพาไปพบกับเจ้าของร้านเบเกอรี่หรือคาเฟ่ตัวจริงกัน ไปพูดคุยกับเขากันว่าเวลาเขามาเรียนอะไรแบบเนี้ยมันเอาไปใช้จริงได้ไหม มันปรับราคายังไง มันวางการตลาดแบบไหน ทั้งหมดนี้เราจัดขึ้นวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ จะบอกว่าที่นั่งมีจำกัดมาก แล้วก็หลักสูตรเนี่ย exclusive มาก เพราะว่าโดยปกติถ้าเกิดเรามาเรียน เฉพาะขนมเบเกอรี่แบบเนี้ยราคาจะสูงกว่านี้นะ ก็ถ้าใครสนใจอยากรู้รายละเอียด หรืออยากโทรเข้ามาคุยก็สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ที่เราแปะไว้ด้านล่างได้เลยครับ